สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางอยู่ที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Fortuner 2.8V Sigma 4 นะคะ ปี 18 สีดำนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใด ๆ เลยค่ะ ก็จะได้ไปพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลย ไฟหน้า LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้นะคะจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 7กไก่ชชิงนะคะ 766 กรุงเทพมหานครค่ะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ยางปี 21 ค่ะ แม็กแท้แม็กเดิมจาก Toyota นะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ไปพร้อมกับกระจกแท้นะคะจาก Toyota ทุกบานด้วยค่ะ มาพร้อมกับกุญแจคีย์เลสนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นโทนสีไข่นะคะ ออกไข่ไข่นะคะ แบบนี้เลย เบาะตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับเลย ได้มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ได้เป็น Paddle Shift นะคะ คันนี้นะคะก็ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยค่ะ 110,000 โลเท่านั้นนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ พร้อมกล้องมองถอยหลังค่ะ ถัดมานะคะได้เป็นAir Auto นะคะ สามารถปรับโหมดขับขี่ได้ 2 โหมดด้วยนะคะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ค่ะ เพดานด้านบนต่างๆนะคะ ก็ใหม่ๆเลย ไฟในรถนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟ LED ด้วยค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลย ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ เบาะนะคะก็ใหม่ๆเลยค่ะ ขนาดยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ อันนี้ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ ว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ทำการปรับสภาพนะคะ ก็ ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลย มาพร้อมกับ Air Auto หลังนะคะ แล้วก็ไฟแบบ LED ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะทำการสปารถให้คุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็จะได้เป็นไฟท้าย LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลย ก็ได้เป็นกล้องหลังนะคะ ติดตั้งจากโรงงานค่ะ ได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ในส่วนของน็อตต่างๆนะคะ รอยเชื่อมต่างๆก็ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ น็อตไม่มีรอยถูไขเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย รอยเชื่อมนะคะ ก็เนียบๆเลยค่ะ เนียบๆจากโรงงานเลย รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะคันนี้ ใช้งานไปเพียงแค่ 110,000 โลเท่านั้นนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนค่ะ ได้มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ภายในนะคะก็จะมีเป็นสำเนารถนะคะให้ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวเลย ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะที่มีร่องรอยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพนะคะ ให้คุณลูกค้าใหม่ๆเลยค่ะ ให้สวยๆเลยน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เครื่องแท้เครื่องเดิมจากโรงงานเลยค่ะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยคันหน้านะคะ ไม่มีโคดมีงอเลยค่ะ คันหน้าสวยๆเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เห็นรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ติดอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ แห้งๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับ Fortuner 2.8V Sigma 4 นะคะ ปี 18 เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ราคา 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ